สวัสดีค่ะ เรียนผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อนางสาวสุธาสินีชุมแก่น หรือว่าชื่อเนิร์ดนะคะ เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูโรงเรียนสุขานารี สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมวิธีการเล่นเกมของรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระที่สี่ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ เกมของเรานะคะก็คือจับคู่สัญลักษณ์ค่ะ จุดประสงค์ของเกมนะคะก็หนึ่งทบทวนความรู้และความจำและสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องค่ะ ข้อสองคือแก้ไขปัญหาโดยการลองผิดลองถูกนะคะ ส่วนประกอบของเกมประกอบไปด้วยดังนี้ค่ะ หนึ่ง เวลานะคะ จะดำเนินจับไปเรื่อยๆจนกว่านักเรียนจะส่งคำตอบเสร็จนะคะ ต่อไปข้อสองค่ะ คือตัวเลือกนะคะ ซึ่งในเกมนี้นะคะจะเป็นรูปภาพของสัญลักษณ์ผังงานค่ะ ต่อไปข้อสามจะเป็นแถบเมนูค่ะ แถบเมนูก็จะมีเริ่มต้นเกมใหม่และสิ้นสุดเกมนะคะ ต่อไปจะเป็นการส่งคำตอบค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนกดส่งคำตอบตรงนี้เลย ต่อไปจะเป็นความหมายของแต่ละหัวข้อต่างๆนะคะ อันสุดท้ายนะคะจะเป็นช่องใส่คำตอบค่ะ ซึ่งนักเรียนจะต้องเอาเอ่อรูปภาพผังงานฝั่งนี้มาใส่ในช่องคำตอบให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปจะไปดูกฎกติกาและวิธีการเล่นเกมนะคะ หนึ่ง เมื่อนักเรียนกดเข้าเว็บที่ครูส่งให้นะคะ ให้นักเรียนตั้งชื่อจริง นามสกุลจริง พร้อมกับระดับชั้นดังตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างก็จะเป็นมานีใจดีหกทับหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนกดเริ่มไปได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนกดเริ่มแล้วนะคะ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา แล้วก็ให้นักเรียนกดเริ่มไปอีกหนึ่งครั้งได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นข้อสามนะคะ ให้นักเรียนนำเมาส์นะคะ ไปลากรูปสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ มาใส่ในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยในที่นี้นะคะ นักเรียนสามารถสลับได้จนกว่านักเรียนคิดว่ามันถูกต้องแล้วก็ให้นักเรียนกดส่งคำตอบได้เลยค่ะ หมายเหตุนะคะ รูปแบบของเกมจะเปลี่ยนไปตามอุปกรณ์ที่ใช้งาน เช่น บางคนใช้โทรศัพท์ บางคนใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะแตกต่างกันไป แต่วิธีการเล่นก็จะเหมือนกันนะคะ ต่อไปเมื่อนักเรียนกดส่งคำตอบเสร็จแล้ว มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาจะเป็นหน้าต่างโชว์คะแนนนะคะ ที่นักเรียนทำได้แล้วก็เวลาที่ใช้งานนะคะ เมื่อถึงหน้านี้แล้วให้นักเรียนกดออกไปได้เลย ถือว่าสิ้นสุดการเล่นเกมแล้วค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจเล่นเกมของครูนะคะ ครูขอให้นักเรียนเล่นเกมให้อย่างสนุกสนาน แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ